วันนี้เอาไงดี
แล้วแต่จ้ะ
ลงภาคสนามเลยนะ
ครับผม
เมื่อวานเนี่ยเราไปสเปซี่ใช่ไหมวันนี้มีงานเข้ามาอีกแล้ว แต่งานคันเดิม แต่กูปี้นี่ว่าแล้วเปลี่ยนหลอดไฟท้ายใช่ไหม วันนี้เรามาดูกันว่าไอ้สกูปี้รุ่นเนี้ยมาดูที่หน้าปัดเป็นแบบนี้ หน้าปัดแบบเนี้ย นะครับ LED หรือเปล่าวะไม่รู้ว่าอาจารย์เรียกลำบากเว้ย แต่ยังไงก็ช่างเรามาดูกันว่าไอ้เจ้าตัวด็อกเตอร์เนี่ย มันบอกอะไรเรา
ครับ
นะครับ เย็นเย็นสบายสบายใต้ต้นไม้นะป๋านะ
ครับ
แล้วสบายสบายนะครับเรียนกับอาจารย์กิตใคร จะเรียนที่โรงเรียนก็ดีเรียนที่บ้านก็ดีนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ไปด้วยเนาะวันนี้ก็มาดูกัน หลายๆคนเนี่ยแรกก่อนต้องรู้ก่อนคืออะไร นี่ ที่เสียบอยู่นี่เด้อ ที่เสียบนะ ครับใครเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดแชร์ด้วยนะถ้าไม่กดแชร์ทีหลังนี่จะไม่ทักไม่ตอบคำถามแล้วนะโทรมาเนี่ย ถ้าใครกดแชร์แล้วบอกตอบเลขหนึ่งมาด้วยนะอาจารย์จะได้จำได้ แต่ใครที่ไม่ค่อยแชร์เนี่ยดูเฉยๆเนี่ยแสดงว่าแหม ไม่เห็นใจคนอื่นที่เขาไม่ได้ดูเลยนะ ให้เขาดูหน่อยนะครับจะได้เรียนรู้ด้วยกัน ทีนี้มาดูกันครับนี่ตัวเสียบตรงอยู่นี่นะสกูปี้นะ คนดูกี่คนแล้วเนี่ยถึง2คนยัง5คนเฮ้ย5คนเนี่ยแชร์หน่อยนะครับให้คนอื่นเขาได้เรียนรู้ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย นะครับฝากแชร์ไปในกลุ่มอาจารย์ด้วยนะกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับอาจารย์กิตกลุ่มครูส่งเสริมอาชีพอะนะ ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ มาดูกัน ทีนี้เราก็เสียบเหมือนเดิมอะนะครับเสียบเหมือนเดิม จากนั้นเราก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ปึ้งเปิดแล้วนะครับนี่มาดูที่ตัวด็อกเตอร์เลย มันก็กำลังเดินทางแล้วนะกำลังจะเข้าสู่นะครับ เมื่อเช้าป๋าเขาพูดดีมากเลยเมื่อกี้เนี่ยป๋าเขาถามว่า อาจารย์เราจำเป็น เขาถามว่านี่มาที่ผมนี่ อาจารย์ด็อกเตอร์นี่เสียบเข้าไปนี่มันทำให้รถเราพังได้ไหม ผมตอบกลับไปว่ามันไม่ทำให้รถพังหรอกครับแต่ไอ้รถจะทำให้ด็อกเตอร์พัง ในกรณีอะไรครับ
แบบ
รถมันช็อตอยู่ กับอันที่สองคือแบต
แบบ
หลายคนชอบบอกว่าเมื่อก่อนผมเคยบอกว่าต้องเช็คแบตเขาก่อนนะว่าดีไม่ดี ใช่ไหมแต่ พยายามมีแบตของเราตัวเองแล้วมาจ้ำเพื่อให้ชัวร์แต่ถ้าใครไม่เชื่อผมก็อย่างน้อยๆตรวจสอบก็คือเปิดกุญแจปั๊บบีบเลย โอ้อย่าเข้าข้างตัวเองนะ ถ้าดังขนาดนี้โอเคใช้ได้แต่ถ้ามันดังหน่อยนึงเอ้ยพอใช้ได้ไม่ดีนะครับด็อกเตอร์พังมาเยอะแล้ว พังในที่นี้ไม่เยอะพังแบบเละนะแต่มันหมายความว่าอาจจะเกิดเตอร์ไปได้อะไรเงี้ยเชื่อมต่อกับรถไม่ได้เงี้ย คำถามสิ่งที่ตามมาคืออะไรมันเคลมได้ฮะ แต่ฟังให้ดี เดือดร้อนทั้งอาจารย์เดือดร้อนทั้งตัวเองเพราะอะไรฮะ ต้องส่งมาต้องโทรมาแล้วใช้เวลาเนี่ยไม่มีครับ2 วันอะ ขี้หมูขี้หมาต้องมี5 ถึง 7 วันดีไม่ดีปาไป2 อาทิตย์เสียเวลาเนาะ
ครับ
งั้นเช็คเบ็ดให้เรียบร้อยเข้าใจไหมป๋า
ครับ
พอเข้ามานี่แล้วมาดูต่อเข้ามาแล้วใช่ไหม เราก็ไปดูที่การใช้งาน นะครับวินิจฉัย อาการเครื่องยนต์ กดโอเคเข้าไปปึ้ง มันก็ให้เราเลือกเหมือนเดิมแหละเหมือนทุกคันแหละ เราเลือกไปที่อะไรวะ
ฮอนด้า
ฮอนด้านี่อยู่ที่ไหน
ครับอันนี้แหละครับ
อันที่4นะ
ครับผม
ทำเองด้วย เรียนแล้วต้องทำไม่ต้องกลัวหรอก ทีนี้คำถามเห็นไหม เราเลื่อนดูดิมีไหมสกูปี้ไอ ถ้ามีเราก็เอาสกูปี้ไอมีไหม ไม่มีเว้ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเราก็ไปเลือกออโต้นะรถออโต้ คำถาม
สเต็ป
จานครับผมไม่รู้ step เนี่ยเพราะเดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยมันไม่เคยเรียนเลยเนี่ยนักเรียนพวกเนี้ยไม่เรียนเลยไม่รู้ว่าอะไร step 3 step 4 step 5เหมือนกันบางคนก็ไม่ได้เรียนเอาเลือก step 3ไป
ครับ สเต็ปสาม
กดโอเค เอา เข้าไปครับกดเลยครับ เนี่ย
แสดงผลหมด
แสดงผลพารามิเตอร์ข้อมูล เห็นไหมฮะรอบเครื่องยนต์เท่าไหร่เนี่ย
3,800
โอ้ย 3,000ไปได้ไหน
เอ้ย 3080
30,000เลยเนี่ย
30,000โอ้โห
30,080 ครับ
แล้ว
38,000
เครื่องติดยัง
ยังไม่เสร็จ
ยังครับ
ขัดแย้งไหม
ขัดแย้งครับ
ขัดแย้งแสดงว่า
ไม่ตรงรุ่นใช่ไหม
เลือกผิดไงจบยัง จบก็เอาออกนี่เครื่องพังไหม
ไม่พังครับ
ไม่พังครับ
ไม่ต้องกลัวเราเลือกผิดก็ไม่เป็นไรครับ ใช่เลือกใช่ ไปเลือกใหม่ auto step 4โอเค เห็นไหม คำถามเอาแล้วอาจารย์ไม่สนผมเหรอ step 3 step 4คืออะไรเดี๋ยวเวลาไปเรียนก็ไปเรียน
แสดงผลเลยนะครับ
กดเลย นี่เห็นไหมสอดคล้องแล้ว
ครับ
อืม
มาดูตัวแรกดิอ่านดิ เอาแบบเนี้ยเนี่ยป๋าไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมาเรียนวันแรกเลยเนี่ยว่าไป
ความเร็วรอบเครื่องยนต์ครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์
เดี๋ยวสิใจเย็นๆก่อน
ความเร็วรอบเครื่องยนต์ครับอาจารย์
0 ปกติไหม
ศูนย์ ปกติครับ
ไอ้เมื่อกี้ปกติไหม
ครับปกติเมื่อกี้ไม่ปกติอาจารย์
0ไงไม่ติดเครื่องก็ต้อง0ดิ
ครับ ครับ
โอเค อุณหภูมิ
อุณหภูมิ
เครื่องยนต์37
37ตอนนี้ก็ ปกติไหมอาจารย์ตอนนี้มัน30 37ปกติอาจารย์
ไม่รู้แต่ก็ไม่ได้แปลกไง
ไม่รู้ครับไม่แปลก
มันไม่รู้หรอกไม่มีเทอร์โมมิเตอร์นี่ว่าแต่ก็ไม่แปลกแต่ถ้ารถมันวิ่งวิ่งมาล่ะ
ครับ เอาแปลกอย่างนั้น
แปลกเฮ้ยทำไมรถวิ่งวิ่งมาร้อนๆเลยทำไมมัน 37วะเห็นไหมงั้นจำไว้ดี
เราเย็น
บางคนชอบถามว่าค่ามาตรฐานของการอ่านด็อกเตอร์เนี่ยอยู่ตรงไหน มีอยู่2อัน1ต้องรู้ กับ2 ต้องคิดเป็น
ครับ
ก็อย่างนี้ไงเนี่ยรถมันศูนย์อยู่ก็ไม่ติดเครื่องก็ถูกแล้วไงใช่ไหมต้องคิดเป็นคิดเป็นก็คือเอาความจริงอะ อย่างอุณหภูมิอย่างเงี้ยต้องคิดเป็น ว่าตอนเนี้ยมัน37ไม่น่าแปลกว่ะแต่ถ้ามันมาสัก200เงี้ยแปลกละโอเคนะ แต่อีกอันหนึ่งคือต้องรู้ค่ามาตรฐาน ต้องรู้อ่ะเอานี้อะไร อ่าน
อะไรนะ
ตำแหน่งองศาเรือนลิ้นเร่ง
โอ้องศาลิ้นเร่งเป็นเท่าไหร่
0 องศาอาจารย์
ศูนย์ องศาลิ้นเร่งอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงปีกผี
เอ่อ
เอาแบบไม่มีความรู้เอาแบบไม่มีความรู้ตอบดิ
ไม่รู้ครับ อยู่
ไม่
ตรงปีกผีเสื้อฮะ
อยู่ปีผีเสื้อก็คันเร่งไงเนี่ยคันเร่งคันเร่งเอาดูนะตอนนี้นะตอนนี้ผมปล่อยศูนย์นะ
ครับ
ถ้าผมบิดดูนะผมบิด ขึ้นไหม
ขึ้นครับ
จบแล้ว
จบ
บางคนถามผมว่า
อืม
อาจารย์78นี้ได้ไหม
<laughs>
77ได้ไหม76ได้ไหม เอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน มันบิดถึงรอบไหม มีใครบิดคันเร่งรอบจนสุด ไหม ถ้ารอบนั้นนะผมคิดว่าน่าจะประมาณ100คือครบรอบพอดีดังนั้นมันก็ประมาณ3 ใน 4นะ
อืม
75 76 77 78ช่างมันเถอะแต่ถ้า50ผิดละ
ครับ
ถูกไหม
อืมครับ
แต่การตรวจตรงนี้ไม่ใช่ตรวจแค่นี้นะ ดูผมช้าๆนะ
ครับ
ค่อยๆขึ้นไหม
ค่อยๆขึ้น
ปกติไหม
ปกติครับอาจารย์
แต่ถ้าเราค่อยๆบิดแต่มันขึ้นแล้วหยุดแล้วก้าวกระโดดผิดปกติ
อื ม
แล้วพอผมหยุดมันต้องหยุด
ครับ
ไม่ใช่ผมหยุดปั๊บ มันไม่หยุด มันไปต่อหรืออาการที่เห็นเยอะๆคือตอนนี้คืออะไร บิดคันเร่งสุด ค้างไว้78ตกวูบอย่างนี้
อืม
ผิดปกติไหม
ผิดปกติครับ
อาการนี้เจอเยอะใน PCX แล้วก็ปัจจุบันลามาเป็นรถทั่วไปหมดแล้ว
อืม
ใช่ครับ
อืม
คือบิดสุดค้างไว้
บิดไปครับ
มีอาการรถวูบ
ลบรูป
คำถาม ตอนนี้เป็นประสบการณ์ได้ ว่าอ๋อถ้าอาการอย่างเงี้ยน่าสงสัย PPS แน่นอน คือแน่นอนคือนี่แหละเราเรียกว่าความรู้เครื่องมือ เราจับมันบ่อยๆเจอบ่อยๆเราถึงได้สรุปว่าถ้า PCX อาการแบบเนี้ยโอกาสที่เราไม่ต้องมีเครื่องมือก็ได้ แต่เราคาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นตัวนั้นเพราะเกิดจาก
เกิด
ประสบการณ์ แต่มันยังมีอะไรอีกมากมายที่เราไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ผมบอกว่าความรู้แล้วเครื่องมือทำให้เกิดประสบการณ์ โอเคเวลาในการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ
มันควรฉีดไหมล่ะตอนนี้
ไม่ควรครับเครื่องไม่ติดครับ
ก็ไม่ติดเครื่องไง โอเคแต่ทีนี้ไอ้เวลาในการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะ มันต้องจำละ มันต้องมีค่ามาตรฐาน มันต่างจากเมื่อกี้ไงที่เราเดาอ่ะไอ้ที่เราเอาจากความเป็นจริง
ครับ
จำง่ายๆไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดนะครับ จำง่ายๆคือ ถ้าเป็นรถ ปกติเนี่ย จะอยู่ที่จะเกียร์หรือออโต้แหละจะประมาณ2ปลาย3ต้น แต่จริงๆออโต้จะน้อยกว่า จะอยู่2ปลายปลายอย่างเมื่อวานนะสเปซี่อ่ะ มันควรจะอยู่ที่ประมาณ 2.8 2.9 ไม่ใช่พลาไป 3 กว่าเงี้ยเห็นไหมฮะ
ครับถึง 3,000 นะฮะ
คำถามคือแล้วไอ้ที่มันฉีดมากฉีดน้อยมันเกิดจากอะไร
เอ่อ
หัว
กล่องกล่องส่องครับ
ก็ความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์
ครับ
แล้วก็คืออะไรครับ คือการที่อ่านค่า จากองค์ประกอบต่างๆ
ครับ
อย่างเช่นเครื่องเย็นอย่างเงี้ยบอกว่าจานฉีดตั้ง4ในเครื่องเย็นโอ้โหจานตอนสตาร์ทครั้งแรกฉีด4ผิดปกติไม่ใช่ มันต้องเลยเราต้องเรียนรู้ไง
อืม
ว่าที่มันฉีด4ตอนแรกไม่เป็นไรแล้วครับเราต้องดูตอนที่เครื่องยนต์อุณหภูมิถึงทำงานแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวค่อยคุยอีกทีเนาะ
ครับ
ครับผม
อะไรเนี่ยองศาจุดระเบิด 0ก็มันไม่ได้จุดเนี่ยตอนนี้ไม่ติดเครื่องเนี่ยโอเค
องศาจุดระเบิด ไม่ได้ติดเครื่องอาจารย์
แรงดันแบตเตอรี่ 11.7 เห็นไหม
ครับ
ไม่ค่อยดีละ ไม่ถึง 12 ขืนใช้ไปบ่อยๆเดี๋ยวด็อกเตอร์เราจะมีปัญหา
ไม่ถึง12 อาจารย์
ส่วนผสมองอากาศต่อน้ำมัน
10
10เนี่ยคือเขาตั้งไว้เฉยๆจริงๆไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริง
ครับ
คือจริงๆมันต้องเริ่มจาก0นั่นแหละเพราะตอนนี้ไม่ติดเครื่องมันจะเอาเราไหน10มา
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเขาต้องการให้เรารู้ว่า พอถึงเวลาติดเครื่องไปสักพักเนี่ย O2 จะทำงานแล้วตรวจเช็คว่ามันอยู่ค่า อัตราส่วนผสมของน้ำมันเนี่ย AF อ่ะอยู่ที่ใกล้ๆ15ไหม
ครับ อืม
มันที่ดีมันควรจะอยู่ที่15ก็คือจริงๆ 14.7 นั่นแหละแต่ผมเรียกว่า10
ครับ
15แล้วกันง่ายๆ STF การชดเชยระยะสั้นอันนี้ต้องจำค่าตัวเลขที่ดีก็คือควรจะอยู่ที่ .998 ถามว่าในความเป็นจริงเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้หรอกครับเครื่องคุณวาล์วไม่นั้นน้ำมันเครื่องไม่ดีกรองอากาศไม่ดีหัวฉีดไม่ดีปั๊มไม่ดีมันก็ต้องมีการชดเชยธรรมดาบางคนบอกอาจารย์ครับผมได้ 0.977 มีปัญหาไหมไม่มี แต่ถ้ามันโผล่ไป 0.8 อย่างเงี้ยโผล่ไป 1.1 เงี้ยมันเป็นตัวบ่งบอกซึ่งเดี๋ยวเราไปคุยกันหลังจากนั้นโอเคนะตอนนี้ยังไม่ติดเครื่องไงมันก็เป็นค่าธรรมดา นี่ค่า LTF เห็นไหมครับ อันนี้เรียกว่าชดเชยระยะยาวเมื่อกี้ STF ชดเชยระยะสั้นไม่ต้องรีบจดหรอกครับดูไปก่อนเดี๋ยวไปเรียนเตละตัวอยู่แล้ว อันนี้อะไรวาล์วเติมอากาศ สังเกตนะครับมันจะเติมอากาศตอนไหน
อืม
ตอนเครื่องเย็นใช่ไหม แต่ว่าถามว่าเดี๋ยวเราดูนะฮะตอนนี้มันปิดใช่ไหม
ครับ
ปกติตอนสตาร์ทเครื่องมันควรจะต้องเปิดแล้วมันจะปิดอีกทีใช่ไหมเดี๋ยวเราดูนะว่ามันทำงานไม่ทำงานเพราะ มันจะบอกให้เรารู้ว่าด็อกเตอร์เนี่ยบางทีอ่านตัวนี้ไม่ได้ก็ได้เดี๋ยวไปดูกันนะครับอะไร
อืม สถานะนอกเหนือ standard
อันนี้อ่านนะใครอ่านแล้วตอบถูกได้ผมให้รางวัล นี่คือข้อเสียของภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาไทยหลายคนชอบภาษาไทย
สถานะนอกเหนือ standard
งงเลยใช่ไหมโอ้โหอ่านตรงแรกอาจารย์โอ้อะไรวะนอกเหนือ standard คืออะไรวะ
ใช่ค่ะ
เอาตอนนี้มันปิดใช่ไหม
ครับติดอาจารย์
เอาขาตั้งลงดิ เอาชิบหายแล้ว
อ๋อ
เอาขึ้นไปดิ เอาสรุปคือ
ขาตั้ง
แต่มันแปลตามตัวไง stand ขาตั้งไง
อ๋อ
อ๋อ
ตั้ง
หลายคนก็สงสัยไอ้ standard อะไรวะเฮ้ยกี่คนแล้ว
หกครับ
6 คนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแชร์หน่อยแชร์หน่อยให้คนอื่นได้เรียนรู้ด้วยนะ อันนี้สรุปรู้แล้วนะคือ
ครับ
standard ไม่มีอ่ะคืออะไร
<laughs> ขาตั้งก็ได้
ขาตั้งสนัดสตาร์ทนี่ก็คือ
สตาร์ท เดี๋ยวนะถ้าสตาร์ทปิด
ต้องปรับตามฝั่งนี้
ลองดูนะมันทำไหมนะ เห็นไหม
อืม
ดับก่อนดับไม่ได้ด้วยทีนี้ ก็พูดง่ายๆสถานะทางตาร์ก็คือสตาร์ทนั่นเองถูกไหมครับ
<laughs> ครับ วาล์วเปิดอากาศเปิดอาจารย์
เปิดใช่ไหม
ครับเปิดครับเปิดปิดเปิดปิด
แสดงว่าเครื่องนี้เนี่ยตรวจได้
อืม
แต่ผมเคยไป test กับ ซูเมอร์ มันตรวจไม่เจอ
อืม
หรือมันอาจจะเป็นตัวบอกให้เรารู้ว่า วาล์วเติมอากาศของรถคันนั้นเนี่ยมีปัญหาจริงๆก็ได้ใช่ไหมมันไม่เปิดตอนติดเครื่องแรกตอนเปิด โอเคอะไรอ่ะ
สถานะของโหมด Attitude
อันนี้ไม่รู้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เนี่ยหัวฉีดช่วยเสริม อะนะครับ วาล์วยกอากาศเสริมอะครับตัวนี้นะ วาล์วเติมอากาศเอ๊ะทำไมตัวนี้สองตัวนี้มัน นี่คืออะไรนะเมื่อกี้ที่เปิดปิดอะสถานะอาการอะไรนะ
สถานะนอกเหนือ
ไม่ใช่ไม่ใช่วาล์วเติมอากาศ
วาล์วเติมอากาศอาจารย์
ทำไมตัวนี้สองตัวแปลกนะเดี๋ยวอาจารย์ไปเพิ่มเติมมาแล้วกัน SCS ไม่มีอะไรเป็นการเชื่อมต่อระบบ
ครับ
แล้วก็โหมดเป็นศูนย์ จริงๆแล้วโหมดมันอยู่ที่ตรงไหน โหมดเนี่ยในระบบในหนังสือมันไม่มีหรอกมันมีแต่โหมด1 2 3 4แล้วโหมดศูนย์เนี่ยก็เป็นอะไรที่ถกเถียงกันถกเถียงคือหมายความว่าไง บางคนหรือหลายคนก็บอกว่ารถที่อยู่ในศูนย์เนี่ยเวลามาเราเช็คดูเนี่ยมันจะอยู่ที่ศูนย์ งั้นโหมดศูนย์คือโหมดที่ดีที่สุด หรือเปล่าวะผมไม่ confirm แล้วกันนะครับ แต่ถ้าโหมดหนึ่งคือโหมดที่ถูกเซตค่ามาให้ใช้กับ พื้นที่ที่อยู่ตั้งแต่ระดับน้ำทะเลจนถึงความสูงจากระดับน้ำทะเลสูงมากๆก็ประมาณ1,000 กว่า เมตรอะไรก็ว่าไปนะครับหมายถึงว่า1,000 กว่าอะไรไม่รู้แหละ ก็คือความสูงระดับน้ำทะเลครับก็คือในบ้านเราอ่ะควรจะอยู่ที่ โหมดหนึ่ง ยกเว้นคุณไปขี่บนนู่นน่ะเจอสาวอีก้อนู่นน่ะสาวแมวสาวแมวสาวไอ้แมวนู่นน่ะ อยู่บนเขาสูงๆอ่ะอาจจะปรับเป็นโหมดสองอันนั้นคือปรับตามสภาวะ
มันคือว่ามันเป็นเพราะออกซิเจนน้อยเหรอฮะหรือว่ายังไงครับ
เยี่ยมมากเลยความดันบรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงไป ความดันบรรยากาศที่อยู่ที่พื้นผิวทะเลมันอยู่ที่ 1.013 บาร์ แต่ถ้าไปอยู่บนเขา ความดันบรรยากาศมันจะเบาบางลง มันมีผลต่อค่าน้ำหนักของอากาศ แล้วทำไมมันต้องมีในรถ
ในการ
step 4ใช่ไหมเพราะรถ step 4จะไม่มี MAP sensor มันจะไม่สามารถตรวจจับได้ว่าณตอนนี้รถที่วิ่งอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ความดันเท่าไหร่ แล้วก็ไม่สามารถ requirement ออกมาได้ว่า ความดันที่เกิดขึ้นระหว่างแรงดันในห้องเผาไหม้กับแรงดันบรรยากาศเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เพราะคุณไปขี่ต่างพื้นที่กัน
คือว่ามัน
มันเลยต้องมีปรับโหมด
คือว่ามันต้องให้ค่าออกซิเจนเหมาะสมกับ ที่เผาไหม้
โอ้แน่นอนดิ
ในห้องเครื่องใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ออกซิเจน คือแน่นอนคือหมายความว่าความคาดหวังของรถหัวฉีดเนี่ยเขาต้องการทำให้รถเนี่ยเวลาเกิดการเผาไหม้เนี่ยเรียกว่าการสันดาปเนี่ย เกิดคาร์บอนมอนอกไซด์น้อยที่สุด
ครับ
ก็คือต้องเผาไหม้
สมบูรณ์ที่สุด
หมดอะ ที่สุด มันไม่มีหรอก มันเป็นไปไม่ได้ มันเลยเป็นที่มาของรถไฟฟ้าไง
ครับ
แต่ทีนี้คำถามคือว่า มันก็ต้องหาค่าที่ใกล้ที่สุดก็คือที่มาของการที่ว่าเอาอากาศเข้ามาเท่านี้ แล้วเอาน้ำมันจ่ายไปเท่านี้นั่นคือการควบคุมให้จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดไง
ครับ
โดยใช้กล่องไปควบคุมไง
ครับ
แล้วเกิดการเผาไหม้ แล้วเชื่อได้ว่าแค่เชื่อได้ว่าถ้าไอ้แบบเนี้ย มันก็น่าจะลดกว่า ซึ่งแน่นอนมันดีกว่าคาบูแล้วคาบูอยู่แล้วเพราะคาบูไม่สนใจจะร้อนจะเย็นจะขี่บนเขาจะขี่ลงเขาจะขี่ตรงไหน ใช่ไหมสนใจกูบิดคันเร่งลมผ่านรูแล้วดูดลมผ่านคอคอดแล้วดูด ใช่ไหมเผาทิ้งเผาอะไรก็ไม่รู้ละสุดท้ายก็เป็นไงครับก็เป็น PM 2.5 เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันเกิดขึ้นโลกร้อนอะไรก็ว่าไป เป็นที่มาของทำไมต้องเปลี่ยนจากระบบคาบูเป็นหัวฉีดแล้วก็ต่อไปจะขยับจากหัวฉีดไปเป็น
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าเพื่ออะไรครับเพื่อ ลดตรงนี้ นะครับดังนั้นคำว่าโหมดศูนย์เนี่ยผมไม่ขอ confirm นะว่าดีที่สุดแต่ผมขอยืนยันว่าก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเพราะสุดท้ายแล้วคือ การที่เราจะดูว่ารถเราเนี่ย ดีไม่ดีเนี่ยไม่ได้ดูแค่ตรงนี้เท่านั้นต้องดูสถานการณ์รถ รถมันดี วิ่งดีเร่งดี ตอบสนองดี อัตราการกินน้ำมันก็ไม่ได้รู้สึกแปลกจากเดิม มันจะขึ้นอะไรก็อย่าไปซีเรียสมันมาก ถูกไหมครับ
ครับผม
เพราะอาการพวกนี้มันเป็นตัวบ่งบอกระดับหนึ่งเท่านั้นเอง ใช่ไหมแต่อย่างโหมดเนี่ยถ้าอยู่ๆมันขี่ดีๆเนี่ย ในบ้านเราเนี้ย แล้วอยู่มันปรับไปเป็นโหมด2โหมด3เองเนี่ย อันนั้นเป็นบ่งบอกว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วในระบบมันถึงต้องปรับโหมดช่วยเรา โอเคนะครับ
ครับผม
งั้นโดยรวมก็เป็นอย่างเงี้ย นี่เมื่อกี้ผมติดเครื่องละ
หรือจะ ขอนิดนึงโหมดนี่มันจะปรับอัตโนมัติเลยหรือเราต้องมาปรับเองอาจารย์
มีได้ทั้งสองอย่าง มีได้ทั้งสองอย่าง ปรับเองหรือปรับอัตโนมัติก็คือสมมุติว่าเราขี่รถ
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวโหมดอย่างเดียว
ครับ
คือรถพวกนี้ สมมุตินะฮะ ผมพูดเรื่องโหมดใช่ไหมเอาโหมดแล้วกันสมมุติว่าผมขี่รถอยู่ตรงเนี้ย ขี่อยู่นี่ขี่ไป มันก็จะเรียนรู้ว่า จากข้อมูลที่ผ่านมาว่าถ้าอากาศเข้ามาเท่านี้บิดคันเร่งเท่านี้ น้ำมันเข้ามาเท่านี้เผาไหม้แล้วไม่ดี
อืม ครับ
ถ้าดีมันก็จบ
อืม
แต่ถ้าไม่ดี กล่องจะเริ่มเรียนรู้จากผลการเผาไหม้ที่ผ่านออกซิเจน
ครับ
มาบอกให้กล่องเนี่ยลดหรือเพิ่ม
อืม
โอเคไหมครับลดหรือเพิ่มแต่ทีนี้คำถามคือว่า กว่ามันจะเรียนรู้ได้ มันก็ต้องใช้เวลา ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรียนรู้ปั๊บรู้เลย มันก็ต้องใช้เวลางั้นกว่ารถมันจะไปสู่สภาวะนั้นต้องใช้เวลานาน เหมือนกันเหมือนโหมดก็เหมือนกัน สมมติเรารู้ว่าเราขี่บนตรงนี้ ที่บ้านเราที่ภูเก็ตแล้วกัน แถวน้ำทะเลเลย แล้ว step 4นะ
ครับ
แล้ววันดีคืนดีผมจะไปขี่ที่เชียงราย อยู่บนที่บนเขา ถามว่ารถคันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ไป ปรับโหมดมัน เดี๋ยวมันก็จะเรียนรู้
อ๋อปรับของมันเองเลย
มันก็จะเรียนรู้แต่ต้องใช้เวลา ผมไม่ได้พูดเรื่องแค่โหมดอย่างเดียวนะพูดทุกอย่าง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรารู้ไงว่าเราจะไปตรงนั้นแหละเราเอานี่ขึ้น รถกระบะไปถึงนู้นเราก็ปรับโหมด2ล้อ
อืม
มันก็ทำให้เรียนรู้เร็วขึ้นเหมือนกันเหมือนกับอะไรครับรถคันนี้สมมติไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา น้ำมันเครื่องดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นครับ
ไปเปลี่ยนปั๊มมา
ดี
มันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นแต่ถ้าเราไม่ได้บอกกล่องว่าเฮ้ยตอนนี้เราทำให้มันอยู่ในสภาวะที่ดีขึ้นแล้วนะ
ครับ
มันก็ต้องเรียนรู้
อืม
อย่างเช่นปั๊มแรงดันมันเมื่อก่อนแรงดันมันต่ำไม่ค่อยดีเวลาบิดคันเร่งมันไม่ตอบสนองเพราะมันเรียนรู้ว่า ไม่ได้ ใช่ไหมเพราะว่าปั๊มไม่อยู่สภาพที่ดี พอเราไปเปลี่ยนปั๊มถามว่า ค่าความจำมันก็จะจำไว้อยู่เหมือนเดิม มันก็จะไม่สามารถที่จะมันจำไว้ไงมันจำไว้ใน
จำว่า
STF LTF นี่ไง
ครับ
เนี่ย LTF เนี่ยมันจำไว้อย่างเงี้ยมันจำไว้ 0.805 เงี้ย
อ๋อมันก็ยังจำว่าเป็นปั๊มเก่าอยู่
อย่างเงี้ยยกตัวอย่างเงี้ยนะสมมติอันเนี้ยคันเนี้ย 0.805 มันอาจจะจำว่า เดิมที่เราผ่อนคันเร่งเท่านี้เนี่ย น้ำมันควรจะฉีด ค่านี้ แต่ปรากฏว่าถ้าฉีดค่านี้ไปอ่ะ ออกซิเจนจะบอกว่าฉีดเยอะ
อืม
เมื่อฉีดเยอะปั๊บมันก็เลยสั่งให้ฉีดน้อยลงอย่างนี้เรียกว่าชดเชยทางลบ ชดเชยทางลบก็คือตัวเลขจะต่ำกว่า .998
อืม
ไปเป็น .885 สมมุติอย่างนี้
ครับ
ทีนี้คำถามเราก็ต้องมานั่งดูเลยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรอ่ะ ทำไมปกติมันต้อง .998 สิทำไมมันเป็น .885 เราก็สงสัยว่า เป็นไปได้ไหมอากาศเข้ามาน้อยลง พอเข้ามาน้อยลงมาเลยที่จ่ายน้ำมันเท่าเดิมเนี่ยมันเลยมาก เหลือ ก็เป็นที่มาที่เราสงสัยกรองอากาศ
ครับ
ก็เป็นที่มาไป เปลี่ยนกรองอากาศ
อืม
แต่ตอนที่เราเปลี่ยนกรองอากาศเราไม่ reset มันก็ยังจำค่าเท่าเดิมคือ
จำค่าเดิม
อากาศเข้ามาทีนี้อากาศเข้ามาเยอะไหม
เยอะครับ
เข้าง่ายกว่าเดิมเยอะแล้วแต่น้ำมันอ่ะ
ครับ
มันไม่รู้นี่มันยังเข้าใจว่าอากาศเข้ามาน้อยเหมือนเดิมมันก็จ่ายน้อย มันก็กลายเป็นบาง ยังไม่รู้นะหน้าหนาบางเดี๋ยวค่อยไปเรียนกันอีกที พอบางปั๊บเดี๋ยวมันเรียนรู้สักพักหนึ่งมันก็จะสั่ง ให้น้ำมันอ่ะฉีดนานขึ้นนั่นเอง เคลียร์ไหมครับนี่ประมาณนี้นะให้รู้คร่าวๆก่อน รถคันนี้โอ้โหนี่อะไรครับโหมด4เลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นนะรถคันนี้มีอาการนะโหมด4เลย
อืม
ใช่ไหมคือการปรับอากาศเนี่ย เกิดอะไรขึ้น น่าสงสัยแล้วเห็นไหมแต่ O2 มันก็จะพยายามเนี่ยมันสุดท้ายปลายทางมันจะพยายามให้อะไรครับ ให้ไปอยู่ที่ใกล้ๆ15แต่รถคันนี้เนี่ยความน่าสงสัย ก็คือ ความน่าจะเป็นก็คือ เป็นไปได้สูงมากที่ อากาศจะเข้าได้น้อยกว่าปกติ
อืม โหขึ้นเป็นโหมดสี่เลยนะ
เนี่ยเป็นโหมด4 เลยน่าสงสัยเนาะ
ครับผม
อันนี้เราก็อาจจะเป็นช่องทางละให้ไปดูว่า
ทางเดินอากาศของมัน
ทางเดินอากาศมันดีไหมแต่ทีนี้คำถามคือว่าเฮ้ยอาจารย์ แต่โดยดูสภาพโดยรวมแล้วรถมันโอเคอ่ะ
อืม
ก็อย่าไปคิดอะไรมากก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการ คลีนทำความสะอาดเล็กน้อยแล้วลองดูว่ามันดีขึ้นไหม ถ้ามันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ดูดีสตาร์ทเครื่องติดง่ายอะไรเงี้ย มันก็โอเค นะครับ โอเคนะอ้าว